วันนี้จะพูดถึงเรื่องอุปกิเลส คือโทษเรื่องเศร้าหมอง16อย่าง คือกิเลสที่มันแรกขึ้น อุปกิเลส แรกเกิดน้อยๆ อภิสมาวิสมะโลภะ อันนี้ก็ ความละโมบ ละโมบไม่สม่ำเสมอ คือความเพ่งเล็ง คอยดูคอยหาโอกาส อยากได้ ละโมบ มันเล็กกว่าตัวโลภ โทสะ แปลว่าร้ายกาจมันไม่โกรธไปคง ร้าย โทสะแปลว่าร้ายกาจ โกธะแปลว่าโกรธ กล่าว อุปนาหะ ผูกโกรธไว้ตอนนี้มีกันมาก พอใครทำไม่โกรธเราผูกไว้คอยหาโอกาสที่จะแก้แค้น ตอนนี้ เรียกว่าพยาบาท มักขะ ความลบ หลู่คุณท่านไอ้นี่ก็เหมือนกันร้ายมาก ถ้าเกิดขึ้นที่ใครแล้วก็ มีทำลายเสีย ลบหลู่คุณท่าน คือหมายทุกอย่างแล้ว ลบหลู่คุณตั้งแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูอาจารย์เพื่อนฝูงมิตรสหาย หรือประชาชนทั่วไป ที่มีเคยมีประการะคุณกับตน แม้แต่น้ำสักแก้วไม้ขีดสักก้าน ก็ถือว่าเป็นผู้มีบุญคุณ เขาให้เรา หรือเขาคอยเตือนสติในสิ่งที่เราทำไม่ดีไม่ชอบ แต่เราทำพลาดพลั้ง เขาเตือนและเราปรับตัวได้ ไม่ทำผิดพลาดลงไป ก็เป็นบุญคุณ นี่ พระพุทธเจ้าสรรเสริญมากผู้มีว่าความกตัญญูกตเวที ข้อ6ภาษาทะ ตีเสมอ คือยกตัว เทียมท่าน ไอ้นี่ก็ยังก็มีอยู่ในตัวมานะแล้ว ตัวมานะอหังกาอหังการ มานังการที่เสมอ นี่มักมี เหมือนกันมีกัน แต่ทั้งนั้นแต่ว่าบาง คนก็รู้ตัวเนี่ย ข้อ7นี่อย่าง มักมีอยู่ในหมู่ พวกผู้หญิงมาก ตัวอิจฉา อิจฉานั่น มันภาษาบาลี ริษยาภาษาสันสกฤต ตอนนี้ก็มาเรียกเขาว่า อิจฉาวิษยา ที่มันอิจฉาก็ได้อิจฉาก็ได้ริษยา คือเห็นเขาได้ดีทนอยู่ไม่ได้ นี่สำคัญมาก คอยคิดทำลายหรือหาโอกาสทำลาย ทำลายโดยอื่นไม่ได้ก็ทำลายโดยวาจา ทำหนีติเตียนเขา ใส่ร้ายเขา ข้อ8มัจฉริยะ คือความตระหนี่ คนที่ตระหนี่นะหมายความว่าของนิดหน่อยก็ไม่ให้ใคร ไอ้ตัวอยากได้นะอยากได้ของเขา แต่ของเองไม่อยากให้ใคร ตนีหมดทุกอย่างตนีชั้นกุฏิที่อยู่ตนีที่อยู่ที่อาศัย ใครอยู่ตนีในสิ่งของในข้าวของของ ไม่ใช่ของตนบางทีเอาของผู้อื่นมาเอาของกลางของสองมาครอบครองเอาเป็นของฉันทั้งเพที่ตนีหมด มายา หรือมารยาคือเจ้าเล่ห์ ใส่สาเถยยากเลยสาไถมารยาสาไถโอ้อวด อันนี้11รัมพะหัวดี อันนี้ละ เข้าข่ายแรงมากถ้าเป็นพระ ที่ ดันทุรังผิดแต่ศีลอยู่เรื่อยใครเตือนไม่เชื่อเป็นพระเป็นเณร ชอบโต้ชอบเถียงมีอยู่ของเราไอ้เณร ต้องเรียกไอ้เณรนะ เถียงพระ สอนพระอะไรเหล่านี้ ไอ้เณรไม่ใช่เณร ไม่ยอมแก้ไข ที่ไม่ยอมแก้ไขก็คือหัวดื้อ คืออันนี้ถึงเข้าข่ายอย่างสูง คือห้ามไม่ฟัง ว่าอย่าทำสิ่งนั้น ถ้าเป็นพระต้องประชุมสงฆ์ ปรับโทษ หนักเลย สวดสามหนยังไม่ยอมกลับนิสัยก็เจอเขาแบบ น่านอนสอนยาก12สารัมภะแข่งดี นี่13มานะถือตัว ไอ้ตัวมานะของมันเองมันมีตั้ง9ตัว14อติมานะดูหมิ่นท่าน15มหา มาทะเวโมเมา16อมาทะเลินเล่อ เนี่ยเราทุกคนจะต้องเข้าใจตัวธรรมะเหล่านี้ ให้รู้ ถ้าเราไม่เข้าใจมันจะรู้ก็แก้ตนเองไม่ได้ ถ้าเราแก้ได้แล้วจิตใจของเราก็สะอาดแหละ ไอ้อันนี้ถ้าเรารู้สักสองสามตัวนั่นแล้วมันก็มักรู้หมด แต่ว่าที่เรียนโดยมากมี ที่เรียนท่องจำได้หมดเลยทั้ง16ตัวนั่นแหละ แต่ทำไม่ได้สักตัว มี แต่ผู้ปฏิบัตินั้น ทำได้ ติคืออารมณ์ควรระลึกถึง10ประการ ไอ้นี่ที่เราไหว้พระทำวัดเช้าเย็นทุกวัน นั่น พุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติ แล้วก็นี่ นำไปใช้ เป็นกรรมฐานด้วยทั้งหมด ศีลานุสติ คือระลึกถึงคุณศีลของตน ถ้าตนรู้สึกว่าศีลตนดีแล้วก็ระลึกถึงคุณ ของความ ของการกระทำที่ทำดี จาคานุสติคือระลึกถึงที่ทานที่ตนบริจาคแล้ว คือไม่มีความเสียดาย คือมัน กำจัดตนีได้มันก็ไม่มีปัญหาเลย ที่บอกเทวตานุสติคือระลึกถึง คุณที่ทำบุคคลให้เป็นเทวดา คือที่เราสอนคนให้รู้จักรักษาศีลกรรมบถ10ศีลห้า ศีลห้า ให้เขาปฏิบัติทำตามได้ นั่นแหละคือ ทำคนให้เป็นเทวดา มรณสติคือระลึกถึงความตายที่จะมาถึงตน อันนี้ไม่มีใครอยากนึกหรอก เพราะว่า กลัวตายบ้าง กลัวว่าแช่งตัวเองบ้างความจริงโง่ นึกถึงเถอะวันละ100 ครั้งก็ยิ่งดี การที่เราระลึกถึงความตาย อยู่เสมอนั่นแหละ มันจะทำให้เรา ไม่มีผู้เป็นผู้ไม่ประมาท ตามอุปกิเลส16ข้อที่16ประมาทะเลินเล่อ คือปอกความประมาท กายคตาสติคือระลึกทั่วไปในร่าง ในกายเห็นว่าไม่งามน่าเกลียดโสโครก นี่ที่เราว่าเกสาโลมาทุกวันวันนั่นแหละนั่นกายคตาสติ แต่ มันย่อมาจากอาการ32ซึ่งมีอยู่ในตัวเรา ผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเยื่อใน ดูกเมาะ ม้ามตับปอดพังผืด หัวใจ ไส้ใหญ่ไส้น้อย เสลดเสมหะน้ำมูกน้ำลายน้ำเหลือง มันสมองอะไรมันมีทั้งหมดนั่นแหละว่า ท่านอาจารย์ที่สอนทำน้องก็ท่านบาททุกคืน อาการ32แต่อาจารย์นั้นไม่ทำตามที่ท่านทำเพราะนั่งว่าเขา ถ้าใจมันไม่เป็น ก็ว่าล้มบอกเรา เอาพออะไรใช้วิธีว่า พออยู่ว่างไม่มีอะไรก็นึกตาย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  หรืออยู่เฉยๆไม่มีอะไรก็ นึกถึงตายตายตายเลย ว่าในใจตายตายตาย หรือเรามันกำเริบขึ้นมาในด้านความกำหนัดในด้าน ความรักความใคร่ก็นึกว่าตาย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  พักเดียว พอนึกไปเห็นถึงผี เดี๋ยวก็เลิกก็ไม่เอา อานาปานสติคือตั้งสติกำหนดลมหายใจเข้าออก ไม่รู้แปลยังไง ลมหายใจไปกำหนดมันได้หรือ มันหายใจของมันอยู่อย่างนั้นเลย ให้ ไปดูมันก็หายใจอย่างนั้นเลยไปกำหนดให้มันหายใจเข้าหายใจออกกำหนดไม่ได้ อันนี้เขาแปลอย่างนี้ นั่นเลยชอบใช้กันนะความว่ากำหนดนั่นกำหนดนี่ สิ่งทั้งหลายทำทั้งหลายนั่น สิ่งใดที่มันจะเกิดมันก็เกิดขึ้นมาสิ่งใดที่มันจะดับมันก็ดับของมัน แต่เมื่อเรารู้เกิดรู้ดับ มันเป็นผู้มีปัญญา เมื่อมันสิ่งที่มันเกิด เราละให้มันดับมันก็คือปัญญา อุปมานุสติ อุปสมานุสติระลึกถึงคุณของพระนิพพาน ซึ่งเป็นที่ระงับกิเลสและกองทุกข์ ใน ก็อยู่ในกรรมฐาน40 อย่าง อนุสติ10อนุสติ10แล้วก็ กสิณ10อสุภกรรมฐาน10 30แล้วยัง อื่นๆอีก10แต่ทั้งหมดนี่ อนุสติทั้งหมดนี่ นอกจาก อานาปากับกายคตาสติ ทำให้ถึงฌานสี่ได้นอกนั้นไม่ถึง ตามพระอภิธรรม ที่ทำให้ถึงฌานสี่ได้ กสิณ10กสิณ10แล้วก็ อสุภกรรมฐาน10คือดูศพที่ตาย เราไม่ได้ดูได้ทุกวันหรอกแต่เขาที่เขาทำเป็นรูปถ่ายมี วันที่หนึ่งตายลักษณะยังไงวันที่สองเป็นยังไงวันที่สามยังไง ที่วัดบวรนิเวศ เขามี ห้องหนึ่งเป็นห้องมืด เขาเอาซากศพ รูปถ่าย มาทำไว้ ประดับไว้ในห้องมืดเข้าไปแล้วก็ มันมีไฟฉายแต่ที่รูปซากศพ10 ห้อง เคยเข้าไปดูครั้ง แล้วก็ไอ้ ที่ถึงพระนิพพาน เกสาโลมากายคตาสติ แล้วก็ นับลมหายใจเข้าออก อานาปา แล้วก็พรหมวิหารสี่ รวมทั้งหมด23 อย่าง พวกนี้เจริญภาวนาแล้วทำให้ถึงฌานสี่ได้ ส่วนอีก17อย่างไม่ถึง ทางผู้ที่ใช้พุทโธพุทโธหรือสัมมาอรหังก็พุทธคุณนั้น เรียกว่าพุทธานุสติทั้งสิ้น มันก็แปลกนะพุทโธพุทโธ คือบางคนนั้นคิดเลยเถิดไปว่า ให้พระพุทธเจ้ามาพาตนไปพระนิพพาน ตนไป เข้าใจผิดเข้าใจอย่างนั้น แต่ว่าการภาวนาพุทธานุสติ เราภาวนาตัวนี้ตัวเดียว ไม่ภาวนาอื่นเลย ถึงแม้ จะไม่นั่งกรรมฐาน และแต่อย่างแต่ไม่ทำผิดศีลห้า ให้ทาน มีด้วย ทำแค่3อย่าง ไม่ไปเกิดที่เกิดชั้นที่สวรรค์ นี่ธรรมานุสติความจริงธรรมานุสติ สูงกว่าพุทธานุสติ พระพุทธเจ้าพระองค์ก็ยังไหว้พระธรรม แต่ว่าจัดเป็นลำดับที่สอง ก็เพราะเหตุว่าธรรมะทั้งหลาย พระพุทธเจ้าพระผู้เป็นศาสดาเป็นผู้ตรัสรู้ จึงเอามาเรียงไว้เป็นที่สอง การปฏิบัติธรรมนี้ อยู่ที่ว่าเรารู้จักเท่า จิตใจของเราน่ะเป็นสิ่งสำคัญ อย่าไปหาที่อื่นให้หาที่จิตให้รู้ที่จิต หาที่จิต ไม่ใช่ไปค้นหามัน มันเกิดขึ้นมาทุกขณะ ขณะที่แสดงธรรมเพียง10 กว่านาที แต่ละคนละคนไม่รู้เกิดอะไรตั้งกี่อย่าง จาก เกิดจากความธรรม บางทีกิเลสมันตีเล่นๆมาไม่รู้ออกมาพูดทำอะไรฟังก็ไม่เข้าใจ อย่างนี้เป็นต้น มีแหละไม่ใช่ไม่มี ถ้าว่านั่นแหละ เราต้องรู้เท่านั้น ที่มันทำมันคิดขึ้นมาอย่างนั้น นั่นเท่ากับว่าเราลบหลู่ดูหมิ่นนะเข้าอุปกิเลส ลบหลู่ดูหมิ่นต่อธรรมะ ต่อพระธรรมแล้ว เนี่ย ที่เห็นอย่างนี้ถ้ารู้อย่างนี้แล้วก็ จะได้ปรับปรุงจิตของตน ให้มันเข้าใจ ให้มีความเห็นความเข้าใจถูก นะพอจบ